ถูกถอดถอนจากประเทศที่ยากจนที่สุด ไปเป็นประเทศที่ติดหนี้ธนาคารมากที่สุดละสิไม่ว่า ประเทศบอกลาจากความยากจน ส่วนคนที่จนก็ยังจนต่อไป ฉันเนี่ยเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยจนถึงทุกวันนี้ ใช้หนี้ที่ดินจนจะหมดแล้ว เรื่องนี้เรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่หน้าหนึ่งของกัมพูชา เมื่อเร็วๆนี้ทางกัมพูชาได้ออกมาประกาศว่า ประเทศกัมพูชาจะยกระดับประเทศจากประเทศที่ยากจนไปสู่ประเทศที่มั่งคั่ง โดยกัมพูชาจะถูกถอดถอนออกจากรายชื่อประเทศที่พัฒนาน้อยที่สุด หรือ Least Developed Country จากการจัดขององค์กรสหประชาชาติ ซึ่งจะหลุดพ้นภายในปีพ.ศ. 2569 หรือในอีกแค่ 2 ปีข้างหน้า โดยจากข้อมูลจากองค์กรสหประชาชาติ ปัจจุบันมีประเทศที่พัฒนาน้อยที่สุดกว่า 45 ประเทศทั่วโลก ถ้าจะนับแค่เอเชียก็จะประกอบไปด้วย บังกลาเทศ กัมพูชา สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เมียนมา เนปาล และติมอร์เลสเต ส่วนประเทศที่เหลือส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในทวีปแอฟริกา และสื่อทางกัมพูชายังให้เหตุผลอีกว่า เรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดตลอดช่วงเวลา 20 ปีที่ผ่านมา และเหตุผลสำคัญที่ทำให้กัมพูชาจะถูกถอดถอนออกจากประเทศที่พัฒนาน้อยที่สุดจากการศึกษาของโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ มี 3 เหตุผลหลักๆ นั้นก็คือ 1. การเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วของกัมพูชา 2. การปรับปรุงคุณภาพการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของกัมพูชา และ 3. การค้าและการลงทุน มีการลงทุนจากต่างชาติเรียกได้ว่ามหาศาลกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะประเทศจีนกับเวียดนาม ซึ่งหลังจากมีข่าวนี้ออกมา ก็มีประชากรจำนวนมากของกัมพูชาได้ออกมาแสดงความคิดเห็นมากกว่า 3,000 กว่าคอมเมนต์ และประเด็นนั้นก็คือคอมเมนต์กับเนื้อหาข่าวมันกลับสวนทางกันยังไงอย่างนั้น และมีการกดขำข่าวนี้มหาศาล งั้นเราลองแอบส่องความคิดเห็นของประชากรกัมพูชาว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ที่ประเทศกัมพูชาจะถูกถอดถอนออกจากประเทศที่พัฒนาน้อยที่สุด ความคิดเห็นแรกได้บอกไว้ว่า ประเทศนั้นมันไม่ยากจนหรอก รัฐก็ไม่ยากจน สิ่งที่จนนั้นก็คือประชาชนเท่านั้นแหละที่ยากจน ความคิดเห็นต่อมามาแนวประชดประชันว่า ผมนี่เพิ่งทำงานรักษาความปลอดภัยได้ 5 เดือน เงินเดือนเดือนละ 120 ดอลลาร์ หรือราวๆ 3,900 บาท ตอนนี้ก็ใกล้จะกลายเป็นคนรวยซะแล้ว ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่าถูกถอดถอนจากประเทศที่ยากจนที่สุดไปเป็นประเทศที่ติดหนี้ธนาคารมากที่สุดละสิไม่ว่า ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่าประเทศบอกลาจากความยากจนส่วนคนที่จนก็ยังจนต่อไปและคนที่รวยก็ยังรวยต่อไป ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่านี่มันเล่นกับคนจนจริงๆ ความคิดเห็นแนวแซะก็มาลูกพี่คนนี้ได้บอกไว้ว่าออกอากาศออกข่าวแล้วก็อย่าลืมมาดูความคิดเห็นของประชาชนด้วยนะครับท่าน ก็เพราะว่าความคิดเห็นส่วนใหญ่ของประชากรกัมพูชามันเป็นเอกฉันท์ประมาณว่าคนที่รวยมันคงไม่ใช่ประชาชนหรอก ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่านี่ก็หวังว่าปีหน้าตื่นมาปุ๊บจะรวยเลย ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าประเทศอื่นทำงาน1วันเท่ากับที่เราทำงาน1เดือนเขาก็ยังไม่อวดใครนะแล้วเราทำงาน1เดือนเท่ากับที่เขาทำงานเพียงแค่1วันเท่านั้น ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าผมเนี่ยยังไม่ผอมเลยเคยเป็นคนจนอยู่ไม่รู้จะทำตัวอย่างไรเมื่อเป็นคนรวย ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าประเทศไม่จนหรอกประชาชนต่างหากที่ยากจน ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าประเทศกัมพูชาอาจจะถูกถอดถอนจากประเทศที่ยากจนแต่ประเทศกัมพูชานั้นกลับสูญเสียดินแดนจำนวนมากให้กับเวียดนามและประเทศจีนผมก็ยังไม่เข้าใจนะคนกัมพูชาที่ยากจนจำนวนมากร้องขอความช่วยเหลืออยู่ทุกวันพวกเขาต้องการความช่วยเหลืออย่างแท้จริงและความยุติธรรมอย่างเที่ยงธรรม ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าฉันเนี่ยเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยจนถึงทุกวันนี้ใช้หนี้ที่ดินจนจะหมดแล้ว ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าการพัฒนานั้นมันควรเริ่มจากการขจัดปัญหาความยากจนและในอีก50ปีข้างหน้าคนจะย้ายไปทำงานที่ญี่ปุ่นเกาหลีและโดยเฉพาะประเทศไทยหากคุณต้องการให้ประชาชนมีชีวิตที่ดีขึ้นต้องขจัดความทุจริตและเคารพสิทธิมนุษยชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งควรใช้ระบบประชาธิปไตยให้เป็นแบบสหรัฐอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสออสเตรเลียและเกาหลีใต้ซึ่งมีระบบประชาธิปไตยแบบแท้จริงเมื่อถึงจุดนั้นประชาชนจะหยุดทุกข์ทรมานจากการถูกกดขี่ แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ เรียกได้ว่าคลิปนี้คอมเมนต์ส่วนใหญ่ของคนกัมพูชาก็เป็นเอกฉันท์สวนทางกับที่ทางการออกมาประกาศกันเลยทีเดียว ก่อนจะจากกันไปขอบคุณเม้น1เม้น2และคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดเสมอ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ